สวัสดีค่ะ เริ่มต้นนะคะ วันนี้ก็แว้นมอเตอร์ไซค์อีกแล้วค่ะ ผ่านพระที่นั่งเย็นค่ะ เป็นพระที่นั่งที่สมเด็จพระนารายณ์ท่านชอบมาประทับเนาะ ท่านบอกมีอากาศที่เย็นมากจ้ะ อันนี้นะคะก็ถึงแหล่งวัตถุดิบก็คือกระถินค่ะ แล้วกลับบ้านมาแม่ส้มก็มานี่ค่ะ ไม่ได้ทำเองนะคะ ซื้อมาค่ะ น้องเวเขาจะกินข้าวซอยไก่จ้า ก็บีบมะนาวแล้วก็ใส่พริกนิดหน่อยค่ะนี่เขาบอกว่าอร่อยมากๆ เขาชอบกินข้าวซอยจ้ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ของลูกก็มาเริ่มของแม่ก็ต้มผักที่ไปเก็บมาค่ะ และอันนี้ก็เป็นผักกระเฉดลวกนิดเดียวพอค่ะ แล้วก็เริ่มทำหม้อปลาร้ากันแล้วนะคะ แม่ส้มจะใส่มะเขือลงไปก่อน แล้วก็เอาน้ำปลาร้าที่แม่ส้มแบบหล่นเอาไว้อะค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ใส่พริกค่ะ เราจะใส่พวกผักที่เราต้องการให้เปื่อยไปก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยปลาสวายจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โรยพริกบีบมะนาว เรียบร้อยหอมกรุ่นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เป็นหอมที่มาจากข้าวซอยที่ที่น้องเวเขาไม่ได้กินนะนะคะ เรียบร้อยและน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆไปกินข้าวกันดีกว่าจ้า ปลาร้าหอมๆจ้า
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ทำหม้อปลาร้าปลาสวาย หรือว่าปลาร้าลอยปลาสวายค่ะ อยากกินเนาะ แล้วก็มีไปเก็บผักมาด้วยจ้ะ ผักที่ไปเก็บก็จะมีกระถิน มีมะรุม มีมะกอกค่ะ แล้วก็ซื้อหน่อไม้มา อันนี้เป็นผัดกะหล่ำปีค่ะของแม่ แม่ผัดให้ยายงัดกินเนาะ
<laughs> ยังหัดยังไม่ได้กิน
ยายงัดยังไม่ได้กินแม่ส้มกินก่อนเลยอ่ะแล้วเมื่อเช้ากินข้าวกับอะไร
กินไอ้นั่นอะไรว่ายายซั่วมีซั่วอะไรน่ะ
อ๋อ
กินมีซั่วยังไม่ได้กินข้าวเลยวันเนี้ย เดี๋ยวก่อน
มา
แล้วระวังทุเรียนเลย
กินกันเลยจ้ะ คำใหญ่ๆ หืม อร่อย ผักกระเฉด พริกบ้านกลับค่ะ หาเลาะเก็บผักเนาะ ได้ยอดมะกอกอ่อนด้วย อืม
ดีใจหน้าแกคงเก็บผักดีจังเลย ผักเยอะนะ
มาลุมอ่อนโต๊ะเลย เก็บมาค่ะ อ่อน แซ่บ หิวแต่ไม่ค่อยอยากอากาศมันร้อนเพื่อนๆ หิว จะไม่กินก็หิวจ้ะ อืม ยอดมะกอกหอมมาก มะกอกต้องกินกับปลาร้า พอกินข้าวไม่ได้เราก็อยากกินแบบรสจัดๆนะเพื่อนๆส้มตรงส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประเทศไทยบ้านเรามีอาหารหลากหลาย โชคดี หวาน อืม วันนี้มีทั้งกระเฉดน้ำกระเฉดบกเลยค่ะ ภาคอีสานเขาจะเรียกผักกระถินว่าผักกระเฉดเนาะ กระเฉดบกไหม หรือผักกระเฉดเฉยๆ แต่บ้านเราเรียกภาคกลางเรียกผักกระถินค่ะ
อยากจะเข้าไป
ยังงัดขำ
ถามแม่แก เวลาออกก็ค่อยๆลาก อยากจะเข้าไปเนี่ย
นอนขำอยู่คนเดียวเพื่อนๆ กินปลาร้าไหม
ก็มาให้กินกะปิปลาร้า
อืม
หลายอย่าง แต่ของอื่นก็มีกินหมูกินได้ไก่กินได้
อืม อวบมากเลย มีใครเป็นบ้างไหมคะ พออากาศร้อนๆอ่ะ ไม่ค่อยอยากจะกินข้าว แต่ว่าหิวนะ หิว หิว ก็เลยต้องกินจ้ะ ร้อนมาก ร้อนจนแบบ หืม ไม่รู้จะบรรยายยังไง อืม อืม แทรกเข้าไปเลยค่ะ ความปลาร้าแทรกเข้าไปใน มะเขือ อืม เด็กๆอยู่ในห้องไม่ออกเลยค่ะ ร้อน ผัดอันนี้อร่อยค่ะ หมดเลย ผัดอะไรนะ กะหล่ำปี อืม อืม ชวนน้องเวออกนอกบ้านยังไม่ออกนะคะ บอกว่าร้อน เอาน้ำฉีดฝาผนังด้วยนะคะ ให้พื้นห้องมันเย็น ผนังห้องมันเย็น สงสารแอร์ค่ะ คนไม่อยากกินข้าวค่ะ <laughs> กินเยอะเลย กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ